ไปเลย มูนี่ออกได้ก็ออกเลยนะครับ
ยังว่าเพิ่นสิตัดปลายเบิดล่ะเพราะว่า
มันจังบ่นั่น
บ่อยากให้มันสูง
ครับ
คันสิตัดเบิดเลยก็
สร้างเขาได้ดับไฟแล้ว คอยลิ้มออกอ่อนไว้มันเสี่ยงครับ
ครับ
เพราะว่ามันถือปุ๊บมันสิหลุดเลยที่เพราะมันเป็นโค้งนะครับมันบ่คือทางตรงมันสิบ่มั่น บ่อยากให้มันมาหล่นมาใส่จังซี่นะอาจารย์มันงานงอกนะครับ
อืมโค้งมันบ่มั่น
แม่นครับ
บัดนี้ไอ้ ซุมงานนี่เอาลงไสน่ะ ลงนี่ก่อนติ
เนี่ย เอางานมื้อนี้ก่อนก็ได้ครับมันจังเดี๋ยวเห็น
โอ้ยมันก็เดียวนี่
มันจังสิได้เดี๋ยวเห็นตานะมันก็สิโล่งออกไฟออกค่อยๆค่อย
ไปยังหมองผู้ชายบางทีเนี่ย
ยังคุ้มนึงน่ะละ ยังอยู่
ยังว่ายังร้อนเดียวดอกเอามาหมูมาไหม โอ้ย
หลายบ่ป่ามันได้หลายบ่ ว่าบ่ มันน้ำลึก
คนละคนนี่แหละมัน
คนน้อย
เนี่ย
เนี่ย
คนน้อยบัดน้ำหลายทั้งป่าบ่มี
แฮงสิบัดที่ไหนมันแฮงบ่
นี่คือ
ว่าอันตัวนี้ไหม
มันบ่ทันหาเดี๋ยวโลด
แต่ว่าถาม เอาจำผมได้ป่ะเนี่ย
ครับ
ผมมานั่งรถสีขาวรถเกียร์ขาวผมมานั่งประจำ
มาให้จัก
ห่วยเนี่ย
เนี่ย
หากลับมาไอ้พอด
เลยว่าใหญ่ เห็นนั่นงาพูดข้างนอกกับ
แต่ได้ถามมามันแพงมันนอนแต่นี่ผมบอกนั่น
โอ้ยแค่จะได้ทุ่มหนึ่งครบไป ไปนั่นอยู่ทุ่มหนึ่งบาท
เออ
บ่ทันประกาศออก
เนี่ย คุณพ่อบอกแข่ง
ยังไงแก่
จะบอกแข่งด้วย โอ้แข่งงานโรงพยาบาลเขาบอกว่าแพงกว่าไอ้เอง
เออยังอยู่โคกนะ
ไปเอา
ขาดแล้วแม่นบ่
แล้วครับ เอาซีซีก่อน
โอ้มันติดอันนั้น มันติดตัวพี่
คอยครับคอยเบาพอเลี้ยวลงมาเนี่ย
มันอยู่ติดกันกับ
เรา
มันอยู่ติดกับกระเซ้า
บ่อันนั้นเราบ่ได้แยกออก
เออมันสายมันติดกัน
แม่มึง คือว่า ขับพ่อไอ้ยืมบ่บัง
ลงมาเบิดทั้งกระเซ้าทั้งนั่นแล้วยังสิได้
โอ้
ปล่อยพร้อมกันได้ แค่แตะสมีก็ตึบเลยเด้
ฮะ
ใบไม้แตะสมีก็ตึบได้กันไฟบ่ทันตัดอะ
โอ้ยซึมแล้ว
กูละบักอยู่พุ่นครับบักนี่
พุ่นล่ะ
บ่นี่
ไฟเป็นหมื่นๆโวลต์พุ่น
บ่แม่นดอกบักอยู่เทิงหั่นเพราะว่ามีสาย นั่น
มีสายหยัง
ตายอยู่
งาไม้มันแม่นเบิดเด้อนั่นน่ะ
แลนไปน้ำตัวนั้น
แม่นไปหมด
แต่มันมีเครื่องมีคำบอกสิมันก็เฮ็ดง่ายแล้ว
ฮ่าฮ่าโอ้ยแต่แปดยางบางวางวางอยู่
คันตัวนี้แต่ไฟล่ะแม่เด้อล่ะรถนี่พังหมดเลย
เพราะฉะนั้นใส่ก้อนหมูของก้อนเลยมัน
ดับพุ่นแล้ว
เฮ้ยก็พูดแล้ว บอกกันว่าย่อยอยู่
ใหม่เลยล่ะพังหมดเลยล่ะใส่บ่ได้เลย
รถดับเลยเหรอ
อ๋อแต่มันพูดมันตัดไปอยู่ครับตัดไป
บ่กัน
พูดมันก็เปี้ยน้อยนึงนั่นแหละมันก็บึ้ม
โอ้อันโตผลก็ตัดให้กันบ่
แม่นครับผิวกระตุกเพื่อนแต่เพราะว่าตัวนี้มันเป็นหินเลยแม่นต้องหิน
อ๋อ
เออเอาได้ พอแล้ว ดับไฟเพิ่นสิไปเบิ่งไม้น้ำเพิ่นเอารถเข็นออกบ้านหนองสอนหรือบ้านตะ ไอ้ เพิ่นจ้างเอาเพิ่นเหมารถเข็นมาเอามือนี้ วัดจ้างครับวัดหลวงพ่อแล้วผู้จ้างเอาย่านมันลมได้โชคดียังค่อยมีอันผู้มาออกให้
เพิ่นจะปูนไม่เทใส่พระดอน
หลวงพ่อมาพูดละ อ๋อแต่ เรากินไปแล้วคือเรากินแล้วแน่ เอามันกินอภัยทาน เดี๋ยวมานั่งพี่มากันครับ โอ้โหระวังครับ โอ้แลนแลนเลยมาน้ำแน่มาน่ะกินไปอยู่เรื่องน้ำแน่ บ้านนี้น้ำมัน บ้านนี้น้ำมันเย็นก็เอาพี่
พระภาคกล้าสิไปอ่ะ
เออก็สิเท่าใดก็มาต่อ ครับครับ โอ้จะถาท่อปูนนะ